ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกลพล Official วันนี้มาอัปเดตที่อยู่ของแม่ปิยพรเมืองยโส น้องเปียกเบอร์เพชรบ้านแพงกับคู่แฝดมหาปลัยบอมแบมเพชรบ้านแพง วันนี้กว้างค่ะ กว้างขึ้นเยอะ เพราะว่าคุณยายจะมาดูด้วยทั้งคืนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วน้องยังไปอาบน้ำยังเข้าบ้านใกล้บ้านน้องค่ะมื้อนี้ก็เลยแบบว่า น้องก็คือขอขอกลับไปเติมกำลังใจก่อนนะคะ อยู่ที่บ้านเรา กลับบ้านเราที่รักรออยู่อันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะไปพี่น้อง สอดสิพาไปเบิงน้องเต้นะคะ จากสวิต คุณพี่คุณพี่จากสวิต อยากเห็นน้องเต้ จัดให้ตามคำขู่ คำขู่ คำขอของใครหลาย ๆ คน ใครตด ประกอบให้มันเป็นนะ นี่ค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องบอมแบมที่ที่ซื้อพัดลมมาให้พี่คอนวอยเพิ่นเพิ่นทนหนาวมาหลายมื้อแล้วค่ะ
ทนหนาวสุด
บ่ซื้อตัวใหญ่พี่น้องสิบสองนิ้วก็พอ อยู่ใส่ว่าน้องเต้เต้เอาน้องเต้เต้อยู่โน่นค่ะ แกยาสูบให้หน่อยแกให้นะ
ๆโอ้
ดึงออกมาให้นะบ่ออก เอาไปสีกเฮ็ดหยัง โอ้ยคันสีกเขาก็สีกตะเหิงและล่ะ
มันบ่ออก
สีกเขาจะให้เจ้ามาดึงเฮ็ดหยัง เออโย่ใครอยากสีกมาสิบอกอันนี้สามีเก่าอนาคตนะคะ แต่ไม่ใช่ของซอค่ะ
บ่ออกขี่กันแล้วนะ
คันสีกเขาก็สีกแต่ทั้งแตกกว่านี้มันเจ้าดึงออกเฮ็ดหยัง
บอกให้ขี่น้อยเดี๋ยวไอ้ปาก
เอามันไปใส่แล้ว ฮะ มันไปใส่แล้ว
ย่างลงไปข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
ลงไปยัง ลงไปทำไมอ่ะ อืมเสียงสวรรค์พิชิตฝันตัวนี่ น้องไปรถนะคะ งานยังไม่เสร็จน้องก็ไปก่อนทุกครั้งเลยค่ะ มีเซอร์ไพรส์ค่ะ โอ้ยออกมาพอพอดี หลงรักเธอเข้าลาลำไม่ยอดยายี ฮึไปหาเก็บของเก็บของ ไปหาเก็บของลงมาจากรถ เอามือเฮือน
กลับบ้านแล้วแม่นี่
โอ้ยกะเศร้าเดี๋ยวยายบ่มาบ่
มาอยู่สิมาใหม่
เออ จะมาใหม่เอากลับไปนำ
อหย่างอ่ะโอ้ยเอามานี่
เออ
กระเป๋าแม่แม่
เอามันลงไปแล้วไปเลยบ่เต้ไหม พี่สาวจากสวิตอยากดูโอ้ยน้องหิวค่ะ น้องหิวนะคะ น้องหิวเข่าวเต้หิวเข่าวก็บอกบอกซอโก้งซองสิหาให้กิน
จะมีหนวดกุ้งมาไล่
ฮะเธอเป็นคนที่สามที่ถามหาหนวดกุ้งฉันเอาลงมาให้ไว้ใครไม่ให้ไปเอากับฉันจักคนพี่แอนก็ถามหาหนวดกุ้งสักเอาไว้ให้ก็ไม่ไปเอาไหมน้องไปซื้ออะไรกินนะคะได้ลูกชิ้นมาแล้วค่ะพี่น้องได้ลูกชิ้นมาแล้วหิวค่ะหิว มันติดบอ
อย่าว่ายังสั้นต่อ
คำแรกถามคือมันติดบอ
เฮียนท่านไหนมาอยู่บ่ะ
ฮะเราเราโอนแล้วเราโอนใจแล้ว ฮะ
เฮียนบ่ทันมา
โอ้เฮียนนึกว่าเมีย
เฮียนข่อยแหม อยู่จังได๋ซั่นเด้เฮียนหมู่มีอะ
เอามันได้แล้วแล้วอะไรไปแล้ว เอามันยังบ่แล้วกะยังบ่แล้ว เนาะตามนั้นยังบ่ได้คือมันบ่แล้วเนาะมันบ่แล้ว ส่วนมันมันมันบ่แล้วก็เสร็จมันแล้วมันก็บ่แล้วเลยเนาะ โอ้กูมากงใหม่กงนี่เด้ มันคือบ่หนาไปที่ก็ไปฮอดพุ่นเลยวะ ได้ปีนกงใหม่ เอา โอเค อีกสิบวิไปหาน้อง มาแล้วมาแล้วไม่รู้น้องเต้อยู่ไหนนะคะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขอ สคริปต์หนึ่งสำหรับน้องเต้ คอนวอยสุดหล่อ
มาแล้ว ถามบ้านบ้านบอมแบมไปทางไหนแม่สิเหมารถไป
บ้าวะ มันเก็บของเก็บของมันนะ ไฟยังหัวมาอยู่
บ้าไฟมาบ่มีหยังหรอก
บ่
สละรถลัง
คือบ่ติดวะ
พระเอกบอกใส่หูว่ารถไปยกวังหัว
วันนี้กางเต็นท์เผื่อคุณยายนะคะ
เดี๋ยวคุณยายก็มา
ฮะ
เดี๋ยวคุณยายก็มาหมดแล้ว
นั่นแหละกางเต็นท์เผื่อคุณยายไหม คันเรายันยันมันแข็งมันแข็งก็เอาผ้ามาอีกพื้นหนึ่งมาปูให้เรา
ตอดไปตอดมานี่ละบ้านใกล้
บ้านทางไหน
โอ้ยนี่ห้างนี่แม่หนูข้าวเดียว
บ่แม่นข้าวเดียวอยู่บ้านไหนทางทางโค้งนะบ่
เลยไปจังน้อยตรงไปเลยไป
เลยไปนิดเดียว
แม่นเลยนิดเดียวก็แม่นเลย
มองอันนั้นบ่วัดบ่
อาจจะสองกิโลนี่แหละวะแม่เบิ่งแล้ว
วัด
ว่าพี่เขาเขามาทางนี้ไหม
วัดบาคาดอ เขาว่าทางวัดบาคาดอ
เออพี่เขามาทางนี้ไหม
หรือวัดบ้านน้ำคำ
มาบ้านนะครับ
เลยวัดบ้านน้ำคำไปสองวินาทีฮอด
เพราะว่าเลี้ยวหารถแบงค์แม่มื้อนี้ <laughs> ไอ้สิไอ้สิเลี้ยวหารถแบงค์เขาสิ
มันบ่ผ่านบ้านเพราะบ้านมันอยู่ในซอย
ก็ให้ซองเบิ่งแหมให้ซองพระกาขี่รถซ่าๆมาซองเบิ่ง
ไปบ่ล่ะสิพาไปนี่หา
บ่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 มันบ่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น
มันสิมีป้าย To be number one
To be number one
เลี้ยวเข้าไป
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกุลพล Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เขานั้นนะคะไม่ขอสกงช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ